สวนเล็บครุฑผักชี ปลูกง่ายๆครับ <laughs> ปกติเขาจะปลูกกลางสแลนแต่ผมอาศัยในร่มใหม่นะครับปลูกง่ายๆเพราะว่ามันเป็นพื้นที่เล็กๆตลาดน้อยๆนะครับก็เลยปลูกบ่หลาย ครับ อาศัยต้นไม้ร่มไม้เนี่ยร่มใส่ อาศัยห่ม ไอ้มะพร้าวนะครับ เอาไปจัดงานกันนะครับ ซึ่งก็มีการจัดช่อดอกไม้จัดนั้นจัดนี้กันไปมอเตอร์ไซค์ขี่ไก่หมู่บ้านก่อนนะครับ นี่ยางอินเดียครับ ยางอินเดียนะครับที่ไปจัดงานพวงหรีด นะครับซึ่งเขาจัดกันแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งกันแล้วกันนะครับนี่คือการจัด ช่อดอกไม้นะครับ ใบไม้สวยๆใบยางอินเดียครับจัด ช่อดอกไม้
ดอกไม้บ่คือกัน อันนั้นสีเหลืองขาว
สวยงามครับ
อันนี้สีแดง
อืมอันนี้สีเหลืองขาว โทนใบเขียวโทนใบยางอินเดียนี่ครับ
โอ้ย ไม่ไหวแล้วเนี่ยปวดหลัง
นี่หลายๆคนถามมาครับใบยางอินเดียไปใช้ทำอะไร
หลังแข็ง
สวยๆนี่แหละครับใบยางอินเดียเล็บครุฑผักชีนี่จ้าๆเห็นชัดๆนะครับ ดอกกุหลาบดอกเยบิลล่าดอกมัม
รีวิว
ใบยางอินเดียอันนี้จะเป็นกรอบรูปครับ
สีแดง ดอกรูป
ไม่มีแบ่งห้าร้อย
แหลกเอ็มมืออะไรดิ
แหลกสวยๆครับ ยางอินเดียช่ออันนี้จะเป็น
เขามีน้ำอะไรขาย
กรอบรูป สวยๆครับ พอดีเอาเล็บกุดผักชีมาส่งเพิ่นนะครับก็เลย ถ่ายรูปใบยางอินเดียตัดใหม่เพิ่นไว้รอบก่อนนะครับสวยๆครับเห็นไหมครับ